ในวันนี้ค่ะ เริ่มต้นกับ Business Breakthrough ของเรานะคะด้วยเรื่องราวดีๆ ที่จะสามารถนำไปใช้ในการทำงานแล้วก็ในชีวิตประจำวันค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ในยุคปัจจุบันตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา จะเห็นได้ว่าการทำงานของคนในยุคใหม่ ล้วนแล้วแต่เป็นการทำงานที่เป็น work from home ทำงานผ่านเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ รวมถึงการใช้เครื่องมือ Zoom หรือ Podcast นะคะเพราะฉะนั้นค่ะ การทราบมารยาทในการทำงานที่ใช้เครื่องอิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ในวันนี้นะคะ ครูฮวงจะมาให้ Must Have Phrases ที่สามารถที่จะนำไปใช้ในการทำงานที่เป็นการประชุมออนไลน์ รวมถึงการประชุม Zoom รวมถึงการนำเสนอผลงานทางพอดแคสต์นะคะในบางครั้งเราจำเป็นที่จะต้องใช้ภาษาอังกฤษ แต่ว่าในการที่เราจะพูดภาษาอังกฤษนั้น บางทีเนี่ยเราก็ไปไม่ถูกเหมือนกัน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเริ่มต้นยังไงเป็นมายังไงดี ครั้นจะเริ่มจากการเล่าเนื้อเรื่องเลยนะคะ ก็ดูแล้วเนี่ยอาจจะยังไม่ได้สร้าง relationship ที่ดีเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งแรกเลยค่ะก็คือ greeting greeting เสร็จนะคะ ตามด้วยชื่อของเราแนะนำชื่อนะคะ name เสร็จแล้วเนี่ยนะคะก็ตามด้วยว่าเรามาจากไหน location แล้วก็เป็น fun fact ก็คือเป็นเรื่องราวนะคะที่เราเนี่ยมีความสนใจในการที่จะเข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้ อย่างเช่นว่านะคะถ้าครูฮวงเนี่ยนะคะจะจัด presentation ในวันนี้ หรือจะจัดการประชุมในครั้งนี้นะคะ เมื่อมีทีมต่างๆ member ต่างๆ เข้ามาครบแล้วครูฮวงก็จะทักทายทุกคนโดยการบอกว่า Hi everyone, my name is Huang. I'm from Bangkok. I'm happy today to join the club. I love mystery book. I read everything about Agatha Christie. I'm happy to join with you today. นี่ก็คือเป็น Must Have Phrases อันแรกนะคะที่สามารถนำไปใช้ในการประชุมทางออนไลน์ หรือการเอ่อ meeting หรือการที่เราไปเข้าคลับต่างๆ ทางออนไลน์ได้นะคะ Must Have Phrases อันที่สองค่ะ ที่แนะนำเลยว่าควรที่จะใช้มากๆเลย เวลาที่เราเนี่ยเข้าไปอยู่ในวงแล้วนะคะ โดยปกติเนี่ยถ้าไม่มีสื่ออิเล็กทรอนิกส์อะเวลาที่เราฟังคนอื่นพูด เราก็จะใช้วิธีการพยักหน้าใช่ไหมคะอืมอ่าฮะ yes, interesting นี่ก็คือเป็นมารยาททั่วไปที่เราใช้เวลาที่เราสนทนาหรือเข้าร่วมประชุม แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเป็นทางออนไลน์ ถ้าทาง Zoom ทางพอดแคสต์เนี่ยนะคะ เราจะไม่สามารถที่จะเห็นหน้ากันตลอด อย่างน้อยเนี่ยนะคะ เราก็เห็นหน้าจอกันนิ่ง ๆ แต่ว่าสิ่งที่จะเป็นการช่วยทำให้เราเนี่ยนะคะ แสดงความมีส่วนร่วม นั่นก็คือเราสามารถที่จะส่ง emoticon นะคะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเครื่องหมาย emoji เราเรียกว่าเป็นเอ่อ signing cue ก็คือเป็นการส่งสัญญาณว่าเราขอเวลานอกนะ เรามีคำถามจะถาม หรือคำพูดนี้ถูกใจเรามากเลย จะกดไลค์กด love อะไรเนี่ยนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นมารยาทในการที่จะอยู่ในกลุ่มนั้น ไม่ควรที่จะฟังโดยอยู่นิ่ง ๆ โดยไม่ represent อะไรเลย ไม่โชว์อะไรเลยว่าเราเนี่ยนะคะมีส่วนร่วมในการประชุมต่อมานะคะ Must Have Phrases อันที่ สาม ที่แนะนำเลยนะคะ ก็คือว่าหากเราเนี่ยรู้สึกว่าเราต้องการที่จะพูดแทรก การพูดแทรกเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่า interruption การพูดแทรกเนี่ยเป็นสิ่งที่บางทีหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากเนื้อหาเนี่ยนะคะที่วิทยากรพูดเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะเพิ่มเติมนิดนึง เราก็สามารถที่จะพูดว่า I'm sorry to interrupt, but I want to ask a question นะคะอีกทีนึงนะคะ เราสามารถที่จะพูดได้ว่า I'm sorry to interrupt ขอโทษนะที่ต้องพูดแทรกตรงนี้ค่ะ but I want to ask a question หรืออีกประโยคหนึ่งที่สามารถพูดได้นะคะว่า I'm sorry to interrupt, but I like to add one more thing to what you said before we move on นะประโยคที่สองนี่ก็จะบอกว่าขอโทษนะที่ขออนุญาตพูดแทรก แต่ว่าอยากจะพูดเพิ่มเติมอะไรสิ่งหนึ่งในสิ่งที่คุณพูดมาแล้ว ก่อนที่เราอ่ะจะมีการเปลี่ยนประเด็นไปประเด็นอื่น เปลี่ยนประเด็นก็คือ move on นะในประโยคที่สอง นี่ก็คือเป็น Must Have Phrases อันที่สามเป็นการพูดเพื่อเป็นการพูดแทรก ทีนี้ถ้าเราเนี่ยนะคะจำเป็นที่จะต้องเป็นคนที่รับมือกับคนที่พูดแทรก เราสามารถพูดได้อย่างไรบ้าง ในการที่เราเนี่ยนะต้องการที่จะให้เขาพูดแทรกนะคะเราสามารถที่จะบอก oh please นะคะชี้ไปที่เขาเลยนะคะให้เขาพูด แต่ถ้าสมมติว่าเราจำเป็นที่จะต้อง time management ควบคุมเวลานะคะ หากปล่อยให้เขาพูดนานกว่านี้เนี่ยนะคะเอ่อมันจะกินเวลามาก ครั้นจะตัดสายเขาเลยเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเขาก็โมโห ก็เป็นมารยาทที่ไม่ดีอีก เราจะทำยังไงหากต้องการที่จะ manage time ให้ตรงต่อเวลาต่อไป เราสามารถที่จะ expand vocabulary ใช้คำพูดเหล่านี้ได้ค่ะ โดยการพูดว่า Oh, that's a great idea, but I want to make sure that we have time to get through our full agenda, so let's come back to it at the end today. ประโยคนี้เนี่ยนะคะบอกว่า that's a great idea หรือพูดว่า oh, that's a great question มันเป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลย หลายๆคนเนี่ยนะคะ ครูฮ้วงสังเกตชอบพูดคำว่า good question คำว่า good question พูดได้ ถ้าเราเนี่ยนะอยู่ในตำแหน่งที่เราเป็นผู้ใหญ่ แต่ทีนี้เนี่ยคำนี้เนี่ยนะคะบางครั้งเนี่ยเราเป็นผู้น้อยอ่ะเราก็ไม่ควรจะพูดกับผู้ใหญ่โดยการชี้หน้าแล้วก็บอกว่า good question มันเหมือนกับกำลังบอกผู้ใหญ่ว่าฉลาดมาก ซึ่งมันก็รู้สึกคำนี้เป็นคำที่ครูฮ้วงได้รับจากนักเรียนคำว่าเก่งมากเนี่ยเด็กไม่ควรจะพูดกับผู้ใหญ่นะคะแต่ว่าถ้าเราต้องการที่จะบอกว่าโอ้ไอเดียของครูน่าสนใจมาก เราสามารถจะพูดว่า that's a great question อ่า but I want to make sure that แต่ให้แน่ใจว่า we have time to get through เรามีเวลาเหลืออยู่ที่จะพูดเรื่องนี้อ่านะคะ so let's come back to it at the end of today ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวคุยเสร็จประชุมเสร็จเราจะกลับมาเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง หรือเราจะพูดอีกอย่างหนึ่งว่า I appreciate your comment. That's really good point. Let's see what others have to say. ประโยคนี้จะบอกว่า โอ้ ผมชื่นชมในความคิดของคุณมากเลยนะ มันเป็นความคิดที่ดีเลย แต่ว่าลองดูว่าคนอื่นเขาว่ายังไง ยังไม่อยากรับปากในเรื่องนี้ หรืออีกประโยคนึงที่สามารถพูดได้ก็คือว่า We almost at the end of the meeting. Let's try to get through the last three items. เนี่ยเรากำลังจะจบการประชุมแล้ว เดี๋ยวขอให้ผ่าน สาม เรื่องนี้ไปก่อน จะได้ทำให้ผู้ที่พูดเนี่ยเขามีความรู้สึกว่า อุ้ยมันต้องรักษาเวลานะ มันต้อง time management ก่อน